วันนี้เราก็มาอยู่ที่ น้ำตกแม่ยะอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สำหรับทริปนี้ก็เป็น แบบเดินทางคนเดียวนะครับวันนี้ก็ยิงยาวมาประมาณ600-700 กิโลเมตรนะครับ เพิ่งจะมาถึงนี่แหละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกางเต็นท์บน อินทนนท์นะครับแต่ว่าตอนนี้ น้ำตกแม่ยะเนี่ยมันถึงก่อนนะครับคือทางแยกอ่ะมันก่อนขึ้นด่านอินทนนท์ไป ผมก็เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่อื่นต่อก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวแวะมาเก็บก่อนนะครับ ก็เลยได้มาเปิดคลิปที่นี่ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูน้ำตกด้านในกัน ว่ามันจะสวยงามอลังการแค่ไหนอันนี้เป็นน้ำตกที่ใหญ่แบบระดับท็อปของประเทศไทยเลยนะครับที่ใหญ่และสูงมาก และช่วงนี้ก็ ปลายฝนต้นหนาวนะครับถ้าไม่มีน้ำป่าลงน้ำก็จะสีขาวสวยเลยแต่ถ้าพวกช่วงหน้าน้ำก็อาจจะมีการปิดเพราะว่าน้ำป่าลงอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนทางเข้ามานะฮะเราจะใช้แยกเดียวกันกับ จอมทองอินทนนท์นะครับพอแยกออกมาจากอำเภอตรงสี่แยกไฟแดงจอมทอง เราจะขับรถ มาประมาณ500 เมตรก็จะมาเจอ ทางแยกซ้ายนะครับ จะมีป้ายบอกชัดเจนเลยว่าไปน้ำตกแม่ยะ แล้วเราก็ใช้ทางแยกนั้นแหละในการเดินทางมานะครับขับเข้ามาจากทางแยกประมาณ15 กิโลเมตรก็จะมาถึงที่น้ำตกพอดี ไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนู่นเลย น้ำตกแม่ยะของเรา สวยงาม อลังการสุดๆน้ำตกแม่ยะ นู่น ตอนนี้เราก็ขับรถเข้ามาในเขตของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูก่อนว่าน้ำตกวชิรธานยังเปิดอยู่ไหมถ้าเปิดเดี๋ยวเราจะแวะเลยพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องย้อนลงมานะครับแต่ถ้าวชิรธานไม่เปิดเราก็จะขึ้นไปที่กลางเต็นท์เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับลงมาอีกทีหนึ่ง โอเคครับน้ำตกยังเปิดอยู่นะมั้ง เปิดถึง17ตอนนี้กี่โมง6 โมงแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะ ตอนนี้น้ำตกยังเปิดอยู่นะฮะ ก็เลยเดี๋ยวแวะมาเลยดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะได้ไม่ต้องลงมาเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะ เดินทางต่อเลยนะครับ ก็คือเราไปนอนโซนกลางเต็นท์ของดอยอินทนนท์นะแล้วก็ เราอาจจะขึ้นไปบนยอดดอยแล้วลงกลับมาเก็บของแล้ว ก็เดินทางต่อนะครับ ก็คือเดินทางกลับขึ้นไปอีกรอบนึงแล้วเราก็จะไปแม่แจ่มนะครับ อันนี้ก็เลยผมอยากเก็บน้ำตกที่อยู่ระหว่างทาง ขึ้นไปให้มันจบๆไปนะ คือไอ้ตัวเราอ่ะมันผมเองอ่ะมันเคยเห็นบ่อยแล้วล่ะเพราะว่ามาหลายรอบแล้ว แต่ว่าก็อยากพาเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเจอนะครับ ที่ยังไม่เคยเห็นน้ำตกที่นี่มาชมกัน ทางลงน้ำตกก็จะชันนิดนึงนะครับ เราระมัดระวังครับ ทางชันแล้วก็แคบ โค้งแคบด้วย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูน้ำตกกันนะครับ มันไปได้สองทาง สามทางแหละ ข้างล่างก็เดินได้อีก แต่เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นตรงนี้แหละ ง่ายดี นี่ก็เป็นน้ำตกขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ไม่แพ้ ที่ น้ำตกแม่ยะเลยนะฮะ แต่ว่าความสูงแม่ยะจะสูงกว่ามากนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าผาน้ำแรง เปียกหมดเลยพื้น <laughs> ไม่ใช่ฝนตกนะ โอ้ นี่เลย ว้าว เย็นสบายมากเลย โอเคครับ นี่ ก็คือ น้ำตกวชิรธาน อินทนนท์น้ำตกเยอะมากฮะ ประมาณนี้ สวยงาม เรา จะเดินทางกันขึ้นไปต่อนะครับ ไปที่ลานกลางเต็นท์ เดี๋ยวมันค่ำ ไปก่อนนี้ ตอนนี้ก็กางเต็นท์กางเก้าอี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จ่ายค่ากางเต็นท์ไปแล้วเต็นท์ละ100 บาทนะครับ บรรยากาศเงียบสงบมากเลย ตรงนี้ก็ยัง ด้านนู้นก็ที่เห็นเป็นไฟนี่เป็น ที่เขาปลูกดอกไม้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนไอ้นี่ เหมือนอะไรนะดาวบนดิน วันนี้นะครับก็เป็นวันแรกของการเดินทางนะครับที่มาทริปภาคเหนือ ด้วยมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกในชีวิตเลย วันนี้ผมขับรถรวมทั้งหมดประมาณ เกือบ700 กิโลเมตรนะฮะ ก็ ยาวๆต่อเนื่องมาเลยครับตั้งแต่เช้า 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น แต่ว่าจริงๆผมมาถึงเชียงใหม่เนี่ยตั้งแต่ บ่าย 3แล้วล่ะบ่าย 3 โมงแต่ว่าก็มีแวะแบบเข้าไปที่แบบอินทนนท์อะไรอย่างเงี้ยฮะ เอ้ยไม่ใช่สิ มีแวะไปที่น้ำตกแม่ยะใช่ไหม แล้วก็มาแวะที่วชิรธานแล้วถึงมานี่มันเลยทำให้ มันค่ำไปนะ ด้วยความที่พรุ่งนี้ไม่อยากที่จะขับรถลงดอยไปแล้วก็ ไป ถ่ายใหม่อะไรเงี้ยก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวแวะเก็บมากันถามว่าความเป็นจริงคือไม่ต้องแวะก็ได้เพราะว่าตัวผมเองอ่ะเคยมาบ่อย แต่ มันมาด้วยรถยนต์นะแต่พอเป็นมอไซค์มันก็อีกฟีลลิ่งนึงมันอีกความรู้สึกนึงอ่ะ คืนนี้ก็ มาพักที่ลานนับดาวนะครับเลยดอยโชย่าขึ้นมาอีกนิดนึง เป็นเปิดใหม่ก็มีแค่2ครอบครัวมี1ครอบครัวแล้วก็1เต็นท์ของผมนะครับ ก็มีแค่2เต็นท์นี่แหละ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราน่าจะขึ้นไปที่ยอดดอยอินทนนท์ตอนเช้ามืดนะครับอาจจะ สัก ตี 5:30 หรือ 6 โมงเช้าอะไรเงี้ยนะผมไม่อยากจะขับรถช่วงแบบตี 5 ตี 4:30 อะไรเงี้ย อาจจะให้มันเห็นแสงแบบโผล่มานิดนึงนะถึงจะขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ ส่งเพื่อนๆเข้านอนนะครับ ด้วยเสียงน้ำตก เสียงจิ้งหรีดเสียงมอเตอร์ไซค์ <laughs> โอเคครับ คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีเช้าวันแรกของการเดินทางในทริป ภาคเหนือนะครับโซโล่แคมป์ ตอนนี้เวลา ตี 5:50 เรากำลังจะเดินทางไปที่ยอดดอยอินทนนท์นะฮะอุณหภูมิประมาณ 10 องศานะฮะ9 ถึง 10 องศาแต่บนยอดดอยน่าจะประมาณ 6 ถึง 8 ด่านจะเปิด ตอน ตี 5นะครับเปิดให้ขึ้นไปข้างบนตี 5ทีนี้การซื้อบัตรเนี่ยฮะไอ้น้ำตกแม่ยะที่เราไปเมื่อวานเนี่ยก็จะใช้บัตรเดียวกันกับที่อินทนนท์นะครับถ้าซื้อที่แม่ยะก็สามารถขึ้นอินทนนท์ได้เลยไม่ต้องซื้อซ้ำนะครับ ถ้าเกิดซื้อที่อินทนนท์ก็สามารถที่จะไปแม่ยะได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องซื้อซ้ำ ส่วนใครที่จะเดินทางไปขุนยวมหรือแม่แจ่มให้แจ้งกับเจ้าหน้าที่นะฮะ ว่าเราจะไปแม่แจ่มนะไปขุนยวมเราไม่ได้เที่ยวในอินทนนท์นะอะไรเงี้ย ก็จะไม่ต้องซื้อนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาปรับระเบียบยังนะแต่ว่าในอดีต 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ ถ้าไปแม่แจ่มไปอะไรเงี้ยบางทีผมมาแม่แจ่มมาอะไรผมก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเราไม่ได้เที่ยวอินทนนท์นะฮะ มันจะเป็นถนนเชื่อมนะครับ แต่แม่แจ่มก็จะขึ้นได้อีกทางหนึ่งก็คือไปฮอดนะฮะขึ้นเลยจอมทองขึ้นไปนิดนึง แต่บางคนก็อยากใช้เส้นทางนี้นะครับ โอเคเดี๋ยว เราไปเจอกันบนยอดดอยเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเร่งขับรถขึ้นไปนิดนึง ไป ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงด่านเก็บเงินด่านที่2นะครับ ก่อนที่ขึ้นไปยอดดอยอินทนนท์ตรงนี้เราก็ถ้าเราไม่ได้ชำระแม่ยะไม่ได้ชำระด้านหน้าเราก็มาชำระที่นี่ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าค่าเข้าอุทยานเท่าไหร่นะฮะเงินสดเราจะพอหรือเปล่า อาจจะขอเซ็นนะ <laughs> ลืมกดเงินมานะฮะ ตอนนี้ก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับมอไซค์1คน1 70 บาทน่าจะคน50มอไซค์20 โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปยอดดอยกัน โหขึ้นมายิ่งเย็นครับอากาศ เย็นสบายดี ตอนนี้เราจะถึงบริเวณโค้ง จุดชมวิวกม.41 นะฮะที่เป็นมุมที่เขาชอบถ่ายรูปกันที่เห็นเป็นทางโค้งๆแล้วก็เป็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะที่มีแบบแสงไฟรถวิ่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันสามารถจอดมอไซค์ได้ไหม ถ้าเกิดมันเกะกะ การจราจรก็อาจจะไม่ได้แวะนะครับแล้วก็ขี้เกียจเดินลงมาด้วยเหนื่อย <laughs> เดินขึ้นเดินลงนี่เหนื่อยมากแล้วเนี่ยนิดเดียวอ่ะ เราถ้ามันจอดไม่ได้จริงเราก็จะขึ้นไปข้างบนเลยนู่นแหละตรงอ่างกา เราถึงจะลงมาเดินกิ่วแม่ปานกันตามแผนที่แผนไว้ ได้แหละ เดี๋ยวเราเข้าไปจอดกัน เดี๋ยว จอดข้างในเลย รถเรามันเข้าได้อยู่แล้ว จะได้ไม่เกะกะนะครับ อันนี้จุดชมวิวกม.41 ด้านหลังนู้นข้างบน จะเป็น 42 แต่ไม่รู้เจ้าหน้าที่น่าจะห้ามแล้วมั้ง โอ้แสงสวยมากครับทุกคน แสงเช้าสวยมาก เดี๋ยวไปดูมุมสิ เราพอจะถ่ายตรงไหนได้บ้างนะฮะ เฮ้ยแสงสวยแสงสวย ว้าว เสียดายจังไม่มีทะเลหมอก <laughs> เอาเถอะเห็นมาเยอะแล้วล่ะ แต่ฝั่งแม่แจ่มมีนะฝั่งนู้น มีทะเลหมอกแต่ว่าฝั่งที่เราจะถ่ายมันไม่มี มีแค่เมฆ คลุมยอดเขานะครับ โคตรสวยเลย โอเคนี่แหละฮะคือมุม ที่เราจะถ่ายกัน ประมาณนี้ ไปถ่ายรูปกันดีกว่าครับเดี๋ยวรอชมภาพครับ ถ่ายรูปที่จุดชมวิวกม. 41 เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะเดินทางขึ้นไปข้างบน อีกประมาณสัก 1-2 กิโลนี่แหละเดี๋ยวก็ถึงละ ยิ่งขึ้นมายิ่งหนาวยิ่งเย็น เมื่อกี้มันไม่ค่อยหนาวค่อยเย็นนะตอนนี้คือเย็นเย็นเฉียบเลยเย็นแบบเย็นเลย กิ่วแม่ปาน อันนี้ด้านซ้ายเป็นจุดที่จะเข้าไปกิ่วแม่ปานนะฮะเดี๋ยวเราจะลงมาเดี๋ยวเราขอขึ้นข้างบนกัน เรากำลังจะเดินเข้าไปในอ่างกานะครับ ไปดูกัน ว่าอะไรคืออ่างกา นี่ก็เป็นป้าย แนะนำเส้นทางท่องเที่ยวนะครับ พืชพันธุ์ต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย จะมีกุหลาบพันปีไม่แน่ใจว่าออกดอกหรือเปล่านะ อันนี้จะเป็นข้าวตอกฤาษีเป็นเล็กๆอยู่ตามพื้น ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน ตรงนี้รู้สึกว่าจะถ่ายนกได้นะครับมีนกป่าให้ถ่ายแต่ว่า ห้ามใช้อาหารล่อนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับการที่ใช้อาหาร ล่อนกมาบางทีมันจะทำให้เขา หากินไม่เป็นนะครับ นี่เหมือนเป็นเส้นทางที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังไม่เคยเข้าไป และก็ไม่เข้าไปหรอก นี่ก็เป็นเส้นทางปกติเลยที่เราจะเดินชมกัน อ่างกานี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับของดอยอินทนนท์ ที่ผมชอบมากเลย ถ้าข้างนอกอะหนาว ข้างในเนี่ยหนาวกว่า ตอนเช้า ผมเคยมาแบบข้างนอก1-2 องศาประมาณ1-2 องศา ข้างในนี่โอ้โหได้เรื่องเลยฮะ เฮ้ยดูความมหัศจรรย์ของพื้นป่า สุดจริงๆ สวยงามมากครับ นี่ก็จะเป็น ที่เราเห็นอยู่ ตามโคนต้นไม้ก็จะเป็นข้าวตอกฤาษีนะครับที่จะอยู่แบบไอ้เนี่ย ก็แบบเป็นรายละเอียดของเขานะครับ ก็จะมีบอกไว้ เป็นพืชแบบตระกูลพวกมอสพวกอะไรอย่างเงี้ย ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะแล้วก็เป็นเพียงชนิดเดียวที่มีชื่อภาษาไทย เติบโตในพื้นที่ชื้นและก็หนาวเย็นทน ต่อการสูญเสียน้ำก็คือหน้าแล้งเขาจะยังคงอยู่ได้แล้วก็ สดชื่นขึ้นมาใน ช่วง ที่ชื้นนะครับ ความหลากหลายทางสีก็จะอยู่ที่สายพันธุ์แสดงว่าแต่ละสายพันธุ์เขาก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อะไรเงี้ย ประมาณนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ ป่าผุภูเขา สวยงามดี บางวันถ้าช่วงหนาวเข้ามาจะเป็นเหมือนสีขาวๆอ่ะเหมือนแม่คะนิ้งอ่ะเต็มไปหมดเลย ตรงนี้นะ อย่างที่บอกนะครับนกเยอะมากที่นี่ มีนกมีอะไรเยอะ แต่ก็ขอความกรุณาคนที่ชอบถ่ายรูปนกก็ อย่าเอาอาหารมานะครับอย่าเอาหนอนเอาอะไรมา ล่อนกเพื่อถ่ายรูปมันทำให้ เขา อาจจะสูญเสีย วิถีชีวิตนะครับสูญเสียการหากินไป เราก็เดินมาถึงทางออกแล้วนะครับ ทางออกก็คือทางเข้าจุดทางเข้ามีนกด้วย ดูความอุดมสมบูรณ์ <laughs> สุดๆครับ สุดๆงามสุดๆลองเดินไปดูสิบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หรือเขาปิดเส้นทางนะ มันก็จะมาสุดแค่นี้อยู่ดี ถูกต้องไหม อ๋อโอเค อ๋อตรงนี้นี่เองใกล้นิดเดียว มีธูปดอกไม้ด้วยนะครับ ทีนี้หลังจบจากอ่างกาเราก็จะขับรถลงไปนะครับผมจะเลยละทางเลี้ยวกลางเต็นท์ไปก่อน จะไปที่บ้าน แม่กองการเอ้ยไม่ใช่ แม่กลางหลวงนะครับไปดูว่าร้านกาแฟพี่สมศักดิ์เขาเปิดหรือเปล่าแล้วก็ เผื่อมีอะไรให้กินนะครับแถวๆนั้นเราถึงจะกลับไปเก็บของแล้วก็เดินทางต่อ ไปงั้นเราก็ จบ ยอดดอยอินทนนท์ไว้ตรงนี้ นี่นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ใช้ถ่ายวิวได้สวยเหมือนกัน ผมขอเรียกว่า กม. 41.1 ไหม นี่เราก็เดินทางมาถึงแม่กลางหลวงแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านปิดหรือเปล่า เปิดนะฮะ นี่ก็จะมีวิวนาขั้นบันไดเหมือนกันนะที่นี่โน่นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวนาขั้นบันไดนะครับ เล็กๆให้ได้ดู มีที่พักด้วย เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปบ้านพี่สมศักดิ์ก่อน ไม่รู้ว่า เปิดอยู่หรือเปล่านะครับ เราก็มาถึงกาแฟสมศักดิ์แล้วนะครับ ที่บ้าน แม่กลางหลวง นี่ก็พาไปดูบรรยากาศภายในร้าน เจ้า ADV ของเรานั่นเอง ร้านก็จะง่ายๆครับ บรรยากาศแบบ ชิลสุดๆ นี่เป็นเครื่องบด โบราณเลย
ครับผม
เครื่องบดนี้มันใช้มานานหรือยังครับ
ครับนานแล้วครับ
อ๋อ
20 กว่าปีแล้วครับ
โอ้20 กว่าปีเลย
ครับ
สุดยอด นี่คนมีไฟนะครับ
อืมคงมีไฟ
<laughs> ไฟแรงด้วย
อืม
ตอนนี้ก็จะ 11 โมงแล้วนะครับ ยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยกำลังจะออกจากร้านกาแฟ สมศักดิ์กาแฟนะครับ กาแฟที่นี่คือ พี่เขาทำไว้ให้ดื่มฟรีเลยนะครับทั้งกาแฟทั้งชา เราก็อุดหนุนสินค้าอื่นได้ครับหรือจะอุดหนุนพวกเมล็ดกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับที่บดแล้วที่ยังไม่บด กลับไปด้วยก็ได้ หรือจะไม่อุดหนุนเลยก็ได้ครับ พี่เขาไม่ได้ว่า นี่ไงแกกลับมาพอดี กลับแล้วครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ ครับ บ๊ายบาย ผมขอกลับคำพูดนะน้ำตกผมบอกอะไรน้ำตกอะไรไปก็ไม่รู้เมื่อคืนแต่แท้จริงแล้วเขาชื่อน้ำตก อะไรนะ <laughs> สิริภูมิโอเค เพราะว่า ผมจำผิดอะวชิรธานวชิรภูมิสิริภูมิสิริธานอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นชื่อประมาณเนี้ยอยู่นะฮะ นี่ก็คือที่เรามากินข้าวเมื่อคืนนะครับร้านนี้อร่อยนะเนี่ยตรงโค้งเนี่ยฝีมือดีครับอร่อยเลย นี่ก็เป็นที่กางเต็นท์ขวามือนี่เป็นของอุทยานนะครับอยู่ในป่าสน ส่วนข้างนอกก็จะเป็นของชาวบ้านเอกชน ส่วนของเราก็อยู่บนนู้นเลย จุดกางเต็นท์ที่กางเต็นท์จะเยอะแค่ไหนก็ยังไม่เพียงพอต่อนักท่องเที่ยวนะฮะอันนี้ก็ต้อง วันหยุดยาวก็ทำใจหน่อยแล้วกัน นะเรื่องที่พักเรื่องที่กางเต็นท์ นู่นน้ำตก โคตรสวย โอ้ยเห็น3ช่องเลยมั้งเนี่ย นี่สวยมากครับ โอ้ โดยปกติผมจะชอบมากางตรงนี้นะดอยชัวย่าเนี่ย แต่เมื่อคืนรู้สึกเหมือนจะมีคนเยอะฮะก็เลยขับรถขึ้นมาอย่างนี้ก็เลยบังเอิญไปเจอตรงนับดาวอะไรเนี่ย นับดาวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เลยขึ้นมานิดเดียวอยู่ซ้ายมือ ค่ากางเต็นท์คนละ100 บาทนะครับคนละนะไม่ใช่เต็นท์นะ คนละมีห้องน้ำมีทั้งชักโครกและก็ ยองนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้อาบน้ำ นู่นน้ำตกโอ้สวยโคตรๆ สวยมากสวยมาก โอ้ที่กางเต็นท์ของเรา เป็นแห้งแล้ว ตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางต่อแล้ว bye bye ดอยอินทนนท์ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่แม่แจ่มนะครับ จะได้ไปกดเงินด้วย สังคมไร้เงินสด แต่ตอนนี้ไม่มีเงินจะกดแล้วจ้า bye bye